ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วที่อัด ลำใหม่ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับลำที่ผมอัดให้เพื่อนๆดูเนี่ย ตัวนี้เป็นลำ.22นะครับ.22มันก็คือ 5.5 มิลนะครับ เพียงแต่ว่า ลำกล้องของ.22เนี่ย ด้านโคนมันจะเป็น 5.6 ครับด้านปลายจะเป็น 5.4 ครับก็จะรีดลูก ให้ได้มากที่สุดนะครับซึ่งต่างจากลำทองเหลืองของ เบอร์1เบอร์2นะครับซึ่งเกลียวตัวนั้นจะเป็นเกลียวเสมอกันนะครับ ต่างกันตรงนี้ครับแต่ว่าข้อเสียก็คือแพงกว่าครับ ลำเนี่ยจะแพงกว่าแล้วก็หนักกว่าครับเพราะมันเป็นเหล็ก เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องทำให้มันเล็กลงนะครับแล้วก็อัดปอก ทีนี้พออัดปอกได้มาแล้วครับตัวนี้เป็นลำเบอร์2เกรด.22นะครับ พอได้ลำมาแล้วปุ๊บก็ต้องมา สลับแล้วครับ นี่คือความยืดหยุ่นของ โหลดตัวนี้นะครับโหลด MJ เนี่ยมันสามารถสลับได้ง่ายๆนี่คือถังลมตัวสั้นนะครับตัวสั้นสุดที่ผมทำ ส่วนตัวนี้ก็คือหัว ครอบวาล์วไว้ครับกันกระแทกเวลาเพื่อนๆเก็บ นะครับก็ต้องให้แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับทำหัวครอบไว้ มันจะได้ถอดสลับได้ง่ายๆนะครับ ส่วนถังลมที่มีขนาดต่างๆนะครับ20 30 40 เซนเนี่ย ถามว่าความแตกต่างมันคืออะไร ก็ในเมื่อวาล์วปล่อยลม 1,800 psi เท่ากัน ความแตกต่างคือความหนักในการสูบครับถังเล็กจะหนักมาก เพราะว่าปริมาตรมันน้อยครับ แต่ถังใหญ่เนี่ยผมชอบถัง40 เซนตัวนี้ครับถังอลูตัวนี้ สูบเบาครับให้แรงสม่ำเสมอครับสุดยอดเลย แต่ทีนี้พอได้ลำกล้องที่มันสั้นมาครับลำกล้องตัวเนี้ย.22เนี่ยมันก็ต้องมาใส่กับ ตัวเล็กครับเพื่อที่จะให้มันสมดุลกัน ก็ไม่ยากครับดึงลำกล้องออกเลย นะครับดึงตัวครอบนี้ออกครับ สอดลำใหม่เข้าไปนะครับ ก็ใช้ได้แล้วครับเนี่ย ทีนี้ก็ จะมา เปลี่ยนนะครับ จะมาเปลี่ยนตัวเลย นี่คือความยืดหยุ่นของ โหลดของ MJ ครับคือ มันง่ายครับง่ายที่จะสลับ ง่ายที่จะเล่นนะครับ ผมชอบถัง 40 เซนเนี่ยแหละครับแต่มันยาวเกินไปผมว่าน่าจะ 20 ก็น่าจะสวยครับ สำหรับตัว.22นะ นะครับ แยกมาจากกันได้แล้วครับ เวลาเก็บก็เก็บเงี้ยครับ โอเคนะครับทีนี้ก็ประกอบลำใหม่แล้วครับ ลำ.22เช็คโอลิงก่อน นะครับเข้าล่างแล้วครับทีนี้ก็ใส่ลำก็ ดูรูลมนะครับ แม็กมาเทียบดูนะครับ ล็อกด้านข้างก่อนนะครับ โอเคแล้วนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็ล็อกลำกล้องนะครับ ใช้ได้แล้วครับลำใหม่ครับ เป็นลำ.22เลยนะครับ เพื่อนลองฟังเสียงดูนะครับ